สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอาหารจานหนึ่งที่แบบว่าเป็นเพื่อนแท้ตอนหิวของคนไทยเยอะมากเลยนะคะ คิดอะไรไม่ออกบอกกระเพราใช่แล้วค่ะผัดกระเพรานี่เอง
ครับ แต่อีกความคุ้นเคยนี่แหละครับ มันก็น่าสนใจนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเอะใจเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงกันแน่ เป็นอาหารไทยแท้แต่โบราณอย่างที่บางคนเชื่อๆกันหรือเปล่า หรือทำไมนะ ใครๆก็ชอบเรียกว่าเมนูสิ้นคิด
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยอยากจะชวนมา ลองสำรวจข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เราไปรวบรวมมานะคะ มีทั้งบทความวิเคราะห์ มีข้อมูลจากสารนานุกรมออนไลน์ด้วย ก็จะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันดู ว่าผัดกะเพราเนี่ยมันเป็นมายังไง ตั้งแต่จุดกำเนิด ซึ่งอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดกัน ไปจนถึงหน้าตารสชาติที่เราคุ้นๆกันทุกวันนี้
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราหามาได้นี่ น่าสนใจมากๆเลยครับ มีหลายๆแง่มุมมาก ตั้งแต่เรื่องที่แบบท้าทายความเชื่อเดิมๆเลยนะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสูตรตามยุคสมัย ไปจนถึงเรื่องความดังความนิยมในต่างแดน อย่างล่าสุดนี้ก็เพิ่งได้อันดับ 3 อาหารผัดยอดเยี่ยมของโลก จาก Taste Atlas เมื่อปี 66 ที่ผ่านมานี่เอง
หู ดังเหมือนกันนะคะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกเลยที่คิดว่าอาจจะทำให้หลายคนแบบ เอ๊ะ ออกมาดัง ๆ เลย คือความเชื่อที่ว่าผัดกะเพราเป็นอาหารไทยโบราณ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือสุโขทัย อันนี้จากข้อมูลที่เราดูกันมา เหมือนจะไม่ใช่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ อันเนี้ยเป็นจุดที่ แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเห็นตรงกันนะ ว่าผัดกะเพราในฐานะเมนูอาหารเนี่ยนะครับ น่าจะเพิ่งเกิดขึ้นมา ไม่นานนี้เอง คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับราวๆปีพศ 2490 ถึง 2500 ประมาณนั้น แล้วถึงจะมาแบบแพร่หลายจริง ๆ จังๆ ก็ในยุคสมัยของจอมพลปพิบูลสงคราม ช่วงนั้นที่มีนโยบายสร้างชาตินะครับ ก็มีการส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทยผ่านอาหารการกินด้วยส่วนหนึ่ง
ว้าว แปลว่าความคิดที่ว่านี่คืออาหารเก่าแก่ดั้งเดิมมากๆ นี่ จริง ๆ เป็นเรื่องที่ใหม่กว่าที่คิดเยอะเลย อาจจะใหม่กว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าเราอีกนะคะเนี่ย แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เหมือนเคยอ่านเจอเรื่องใบกะเพราในบันทึกเก่าๆอยู่นะคะ อย่างในจดหมายเหตุลาลูแบร์สมัยสมเด็จพระนารายณ์นู่นเลย พศ 2230 ก็บอกว่าคนสยามใช้ใบกะเพราในเครื่องจิ้ม หรืออย่างในอักขราพิธานสรับของหมอบรัดเล่ พศ 2416 ก็มีคำว่ากะเพราบอกว่าเป็นผักใช้แกงทำยา อันนี้คือยังไงคะ
คำถามดีมากครับ คือจุดนี้ต้องแยกกันชัดๆเลย ระหว่างใบกระเพราที่เป็นพืชเป็นสมุนไพร กับผัดกะเพราที่เป็นชื่อเมนูอาหารครับ การที่มีบันทึกถึงใบกระเพราในสมัยอยุธยา หรือรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย มันก็แสดงว่าคนไทยเรารู้จักแล้วก็ใช้ประโยชน์จากพืชชนิดนี้มานานแล้วจริง ๆ ซึ่งก็มีข้อสันนิษฐานนะครับว่าเราอาจจะรับเอาต้นกะเพรามาจากวัฒนธรรมอินเดีย ผ่านศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่เขาใช้บูชาเทพเจ้ากัน แต่ว่าการนำใบกะเพรามาผัดเป็นอาหารจานหลักแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทีหลังครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแยกกันตัววัตถุดิบกับตัวเมนูอาหาร แล้วพอจะมีร่องรอยไหมคะว่าไอ้เจ้าเมนูผัดกะเพราเนี่ยมันเริ่มมีให้เห็นครั้งแรกๆช่วงไหนคะ
มีข้อสันนิษฐานหลายทางเหมือนกันครับ บางก็ว่าอาจจะเริ่มเห็นตามร้านอาหารตามสั่งของคนจีนในเมืองไทย ช่วงรัชกาลที่ 7 แต่หลักฐานที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมชิ้นหนึ่งที่เราเจอก็คือ โฆษณาในหนังสือพิมพ์สมัยก่อนครับ เป็นโฆษณาเครื่องแกงสำเร็จรูปยี่ห้อ ตราหม้อพานทอง ตีพิมพ์ปีพศ 2476 ในโฆษณานั้นระบุชัดเจนเลยครับว่า มีพริกแกงผัดกะเพราขายด้วย แสดงว่าอย่างน้อยๆเลยนะ ในปีนั้นก็เริ่มมีคนรู้จักอาหารที่เรียกว่าผัดกะเพรากันแล้ว
โห 2476 นี่ก็นานเหมือนกันนะคะ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอีก แต่ที่บอกว่ามาฮิตจริง ๆ คือหลังสงครามเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือมีอยู่ก่อนไม่ได้แปลว่าจะนิยมในวงกว้างทันที ซึ่งข้อมูลนี้ก็ไปสอดคล้องกับบันทึกของคุณประยูร อุลุชาดะ หรือนอณปากน้ำศิลปินแห่งชาตินะครับ ท่านเคยเขียนไว้ในหนังสืออาหารรสวิเศษของคนโบราณ ตีพิมพ์ปี 2531 ท่านบอกว่ากะเพราผัดพริกเนี่ยเพิ่งจะมานิยมกันจริง ๆ จังๆ ก็ช่วงประมาณ 30 ปีก่อนที่หนังสือจะพิมพ์ ถ้านับย้อนกลับไปมันก็จะตกราวๆปีพศ 2500 พอดีเป๊ะเลย คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างที่ว่ามาครับ
อืน่าสนใจมากค่ะ แสดงว่ามันมีช่วงก่อตัวแล้วก็ค่อยๆพีคขึ้นมา ทีนี้พอเราพอจะรู้ช่วงเวลาคร่าวๆแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันนะ เหมือนได้ยินว่ามีเรื่องอิทธิพลจากอาหารจีนเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียวครับ นักวิชาการด้านอาหารหลายท่านก็เชื่อว่า ผัดกะเพราเนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากการปรับการประยุกต์ เอาเทคนิคการทำอาหารแบบจีน คือการผัด หรือ stir frying ที่ใช้ไฟแรงๆในกระทะผัดเร็วๆเนี่ยครับ เอามาผสมผสานกับวัตถุดิบท้องถิ่นที่หาง่ายในไทย แล้วก็มีกลิ่นรสจัดจ้าน อย่างใบกะเพรา พริก กระเทียม แล้วก็ปรุงรสให้ถูกปากคนไทย
อ๋อ เหมือนเอาเทคนิคเขามาแล้วก็มาปรับใช้กับของที่เรามีอยู่แล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ มีข้อสันนิษฐานไปถึงขั้นว่า อาจจะดัดแปลงมาจากตำรับอาหารจีนบางอย่างเลยด้วยซ้ำ เช่นพวกผัดเต้าเจี้ยวดำกับกระเทียมเจียว หรือบางทฤษฎีก็ว่าอาจจะพัฒนามาจากอาหารไทยเดิมๆที่คล้ายๆกัน อย่างเนื้อผัดใบยี่หร่า ซึ่งก็ใช้สมุนไพรกลิ่นฉุนเหมือนกัน
พอเอาเทคนิคผัดเร็วๆ ไฟแรงๆ มาใช้บวกกับวัตถุดิบที่ไม่กี่อย่าง มันก็เลยกลายเป็นอาหารที่แบบทำง่ายรวดเร็วตอบโจทย์ชีวิตคนที่เริ่มเร่งรีบมากขึ้นในสังคมเมืองหลังสงครามโลกครั้งที่2พอดีเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ มันเลยกลายเป็นเหมือน อาหารจานด่วน หรือฟาสต์ฟู้ดสไตล์ไทยๆ ยุคแรก ๆ เลยก็ว่าได้ ทำง่าย ปรับเปลี่ยนเนื้อสัตว์ก็ได้ตามชอบ หมู ไก่ เนื้อ ทะเล หรือแม้แต่เต้าหู้ก็ได้หมด มันก็เลยแพร่หลายไปตามร้านอาหารตามสั่งอย่างรวดเร็วมาก จนเกิดเป็นวลีติดปากอย่างเมนูสิ้นคิดขึ้นมา เพราะแบบเวลานึกอะไรไม่ออกจริง ๆ ผัดกะเพรานี่แหละ ง่ายสุดเร็วสุดแล้ว
เข้าใจที่มาของฉายานี้แล้วค่ะ มันมาจากความง่ายความแพร่หลายนี่เอง ทีนี้ละค่ะ ประเด็นที่คิดว่าคนน่าจะอยากรู้กันมากที่สุดเลย แล้วไอ้ผัดกะเพราแบบที่ว่ากันว่าเป็นดั้งเดิมจริง ๆ เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงคะ รสชาติล่ะ เหมือนที่เรากินกินกันทุกวันนี้หรือเปล่า
จากข้อมูลแล้วก็ตำราอาหารเก่าๆ ที่พอจะสืบค้นได้นะครับเชื่อว่าสูตรดั้งเดิมเนี่ยเรียบง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ส่วนประกอบหลักๆ จริงๆ น่าจะมีแค่พริก อาจจะเป็นพริกขี้หนูพริกแห้งก็ได้ กระเทียม เนื้อสัตว์ แล้วก็หัวใจสำคัญเลยคือใบกระเพรา ส่วนการปรุงรสนะครับ แทบจะใช้แค่น้ำปลาเป็นหลักเลย อาจจะมีบางสูตรเก่าๆ ที่ใส่เต้าเจี้ยวหรือว่าน้ำพริกเผาลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหอม แต่หลักๆ เลยคือเค็มนำจากน้ำปลา
ไม่มีน้ำมันหอย ไม่มีน้ำตาลเหรอคะ
ในสูตรแรกๆ เนี่ยไม่ได้มีระบุไว้เลยครับ อย่างมีตำราอาหารช่วงปลายๆทศวรรษ 2520 เล่มหนึ่ง พูดถึงผัดกะเพราเนื้อ ก็ระบุส่วนผสมแค่เนื้อสับ พริก กระเทียม ใบกระเพรา ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสแค่นั้นเลย และที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าผัดเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาข้าวสวยลงไปผัดคลุกต่อเลย กลายเป็นข้าวผัดกะเพราไปเลยครับ
เอ้า ผัดแบบคลุกข้าว ไม่ใช่ราดข้าวแบบที่เราคุ้นเคยกัน แล้วลักษณะการผัดล่ะคะ เหมือนกันไหม
อันนี้ก็ต่างครับ เชื่อกันว่าผัดกะเพราแบบดั้งเดิมจริงๆเนี่ยจะเป็นลักษณะผัดแห้ง คือผัดแบบไม่ใส่น้ำหรือใส่น้อยมากๆ เน้นให้เครื่องปรุงทุกอย่างมันคลุกเคล้ากับเนื้อสัตว์ แล้วให้กลิ่นหอมของใบกะเพราที่โดนความร้อน กับกลิ่นฉุนของพริกกระเทียมเนี่ยมันฟุ้งขึ้นมาแบบชัดๆเลย ซึ่งจะต่างจากที่เรานิยมกันในปัจจุบัน ที่มักจะทำเป็นแบบน้ำคลุกคลิก หรือบางทีก็มีน้ำซอสค่อนข้างเยอะหน่อย
ฟังดูแล้วเน้นความหอมความฉุนเป็นหลักเลยนะคะเนี่ย และพวกผักเสริมต่างๆ อย่างเช่น ถั่วฝักยาว หอมใหญ่ข้าวโพดอ่อน แครอทที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในผัดกะเพราสมัยนี้ล่ะคะ มาจากไหน ดั้งเดิมไม่มีแน่
ไม่มีแน่นอนครับ พวกนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาทีหลัง ในยุคต่อๆมาแล้ว สันนิษฐานว่าอาจจะมีหลายเหตุผลนะครับ ทั้งเรื่องการลดต้นทุน การเพิ่มปริมาณทำให้อาหารมันดูเยอะดูคุ้มราคามากขึ้น หรืออาจจะเพื่อปรับรสชาติให้ถูกปากคนบางกลุ่มมากขึ้น ลดความเผ็ดร้อนจัดจ้านลง หรือเพิ่มความหวานจากผักเข้ามาแทน
แล้วพอมีข้อมูลไหมคะว่า เริ่มใส่กันตั้งแต่เมื่อไหร่
มีข้อมูลบางแหล่งระบุว่า เริ่มเห็นการใส่ถั่วฝักยาวเข้ามาตั้งแต่ราวๆปีพศ 2513 แล้วนะครับ แต่ก็น่าสนใจเหมือนกันที่ตำราอาหารปลายทศวรรษ 2520 ที่เราอ้างถึงเมื่อกี้นะครับ ที่ทำเป็นข้าวผัดกะเพราเนื้อ เขาแนะนำให้กินคู่กับถั่วฝักยาวสดเป็นผักเคียง ไม่ได้เอาลงไปผัดด้วย แสดงว่าไอเดียการหั่นถั่วฝักยาวใส่ลงไปผัดรวมกันเลยเนี่ย อาจจะเพิ่งมาฮิตกันจริง ๆ จังๆ ทีหลังอีกทีก็ได้นะครับ
อ๋อจริงด้วยค่ะ กินเป็นผักแกล้มไม่ใช่เอาไปผัดรวม แล้วเรื่องชนิดของใบกะเพราล่ะคะ เห็นว่ามีประเด็นเรื่องกะเพราแดงกับกะเพราขาวด้วย
ใช่ครับใช่ครับ มีความเชื่อแล้วก็มีผู้รู้หลายท่านยืนยันนะครับ ว่าสูตรผัดกะเพราแต่ดั้งเดิมจริงๆเนี่ยจะนิยมใช้กะเพราแดง หรือที่เรียกกันว่ากระเพราบ้านกระเพราป่า ซึ่งใบมันจะเล็กกว่า ก้านขอบใบอาจจะมีสีออกม่วงๆแดงๆ ที่สำคัญคือมันให้กลิ่นที่หอมฉุน แล้วก็รสชาติที่เผ็ดร้อนแรงกว่ากระเพราขาวหรือกระเพราเขียว ที่เราหาซื้อง่ายๆตามตลาดทั่วไปในปัจจุบัน ซึ่งกะเพราขาวใบจะใหญ่กว่า กลิ่นก็จะนุ่มนวลกว่าครับ
ว่าถ้าอยากลองชิมรสชาติที่ใกล้เคียงของเดิม อาจจะต้องลองหากะเพราแดงมาผัดดูนะคะ แล้วพวกเครื่องปรุงรสอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากน้ำปลาล่ะคะ มันเข้ามาตอนไหน
ก็ค่อยๆ ทยอยเพิ่มเข้ามาครับ ตามยุคสมัยตามความนิยมเลย ในระยะหลังๆ ก็เริ่มมีการใช้พวกซอสปรุงรสต่างๆ เข้ามาช่วย ทั้งซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำบางทีใส่เพื่อให้สีสวยๆ นะครับ น้ำมันหอย อันนี้ตัวเพิ่มความข้นรสกลมกล่อมยอดฮิตเลย มีการเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บเข้ามาตัดรสเค็ม มีการใช้ผงปรุงรสสำเร็จรูปต่างๆ หรือบางสูตรก็อาจจะเพิ่มมิติด้วยการใส่น้ำพริกเผาลงไป อย่างมีตำรากับแกล้มปีพศ 2541 เล่มหนึ่ง แนะนำสูตรผัดกะเพราเนื้อสับที่ให้หมักเนื้อกับเหล้าก่อนเลย แล้วตอนผัดปรุงแค่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บเท่านั้นเอง จะเห็นว่ามันหลากหลายปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ จริง ๆ ครับ
โห ฟังดูแล้วเส้นทางการเดินทางของผัดกะเพรานี่มันมีสีสัน มีการปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่ดูแบบเรียบง่ายมากๆ เน้นวัตถุดิบไม่กี่อย่าง ผัดแบบแห้งๆ หอมๆ มาสู่ยุคปัจจุบันที่มีความซับซ้อนหลากหลายมากขึ้น ทั้งเครื่องปรุงผักเสริมแล้วก็สไตล์การผัดด้วย
ใช่ครับ แล้วถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่สถานะของผัดกะเพราในปัจจุบันก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับ เป็นเมนูยอดนิยมอันดับต้นๆของคนไทยเสมอ ไม่ว่าจะร้านตามสั่งข้างทาง ร้านข้าวแกง หรือแม้แต่ในร้านอาหารหรูๆ ก็ยังต้องมีเมนูนี้ติดไว้ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้น คือความนิยมนี้มันข้ามพรมแดนไปแล้ว จน Taste Atlas จัดอันดับให้เป็นหนึ่งในอาหารผัดที่ดีที่สุดในโลก
ในแง่โภชนาการล่ะคะ จานเดียวแบบนี้ถือว่าโอเคไหม
ก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ถ้าดูคร่าวๆ อย่างกะเพราไก่รัดข้าว 1 จานประมาณ 300 กรัมเนี่ย ก็จะให้พลังงานราวๆ 550 ถึง 600 กิโลแคลอรี่ มีทั้งโปรตีนจากไก่ คาร์โบไฮเดรตจากข้าว แล้วก็ไขมันจากการผัด รวมถึงวิตามินแร่ธาตุจากพริก กระเทียม แล้วก็ใบกะเพราเอง ก็ถือว่าสารอาหารหลักๆ ค่อนข้างสมดุลในจานเดียว เพียงแต่ว่าปริมาณไขมันกับโซเดียมอาจจะสูงหน่อยถ้าปรุงรสจัดหรือใช้น้ำมันเยอะไปนะครับ
อืม เข้าใจค่ะ และในต่างประเทศล่ะคะ โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นที่ดูจะชอบอาหารไทยมากๆเลย ความนิยมของผัดกะเพราที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
น่าสนใจมากครับ มีผลสำรวจเมื่อปี 2559 นะครับ โดยศูนย์วิจัยในญี่ปุ่น เขาพบว่าข้าวผัดกะเพราที่นู่นเขาจะเรียกกะเพราไรซ์นะครับ เมนูนี้ติด1ใน 15 อันดับเมนูอาหารต่างชาติที่คนญี่ปุ่นนิยมซื้อวัตถุดิบมาทำกินเองที่บ้านมากที่สุดเลย ควบคู่มากับข้าวมันไก่เลยนะครับ แสดงว่ามันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาได้พอสมควรเลย
แต่เหมือนจะมีเรื่องแปลกๆ เกี่ยวกับผัดกะเพราในร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ เคยได้ยินมาแว่วๆ
อ๋อ เรื่องนั้น ใช่ครับ มีการแชร์ข้อมูลกันเมื่อประมาณปี 2561 ว่าที่ร้าน 7-Eleven ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขามีวางขายเมนูข้าวกล่องที่ใช้ชื่อว่า ผัดกระเพราหรือกะเพราไรซ์แต่พอไปดูที่ส่วนผสมจริง ๆ แล้วนะครับ กลับกลายเป็นว่า ไม่มีใบกระเพราอยู่เลยแม้แต่ใบเดียว
ฮะ ไม่มีใบกะเพราในผัดกะเพราเนี่ยนะคะ แล้วมันคืออะไรล่ะคะนั่น
กลายเป็นไก่ผัดซอสอะไรสักอย่างนี่แหละครับ และวิธีทานที่เขาแนะนำข้างกล่องคือ ให้เอาไปคลุกกับยำวุ้นเส้นที่ให้มาด้วย แล้วราดด้วยซอสผักชีอีกทีก่อนจะกินกับข้าวสวย สิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้คือ มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆเลยครับว่า เมื่ออาหารมันเดินทางข้ามวัฒนธรรม ข้ามภาษา ไปอยู่ในบริบทใหม่ๆเนี่ย มันสามารถถูกตีความ ถูกดัดแปลง หรืออาจจะถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้ขนาดไหน จนบางทีเหลือแค่ชื่อ แต่ส่วนประกอบสำคัญที่เป็นหัวใจของเมนูนั้นๆ กลับหายไปเฉยเลย
มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ถ้าให้ลองสรุปสั้นๆ ก็คือ ผัดกะเพราที่เรากินกันทุกวันนี้เนี่ย ไม่ใช่อาหารไทยโบราณ เก่าแก่เป็นร้อยๆ ปีอย่างที่บางคนอาจจะเคยเชื่อกัน แต่น่าจะเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ โดยอาจจะได้รับอิทธิพลจากเทคนิคการผัดแบบจีน แล้วก็ปรับให้เข้ากับวัตถุดิบรสชาติแบบไทยๆ จากนั้นก็มีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงสูตรมาเรื่อยๆ เลย จากยุคแรกที่ดูเรียบง่าย ผัดแห้งๆ เน้นกลิ่นกะเพราแดงรสเค็มน้ำปลา มาสู่ยุคปัจจุบันที่ซับซ้อนขึ้น ปรุงรสจัดจ้านขึ้น มีการใส่ผักหลากหลายชนิด จนกลายเป็นอาหารจานด่วนยอดนิยม แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของอาหารไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกเลย
ใช่ครับ แล้วถ้ามองในภาพกว้างขึ้นไปอีก เรื่องราวของผัดกะเพรามันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งเรื่องการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลย การปรับตัวของอาหารให้เข้ากับยุคสมัย วิถีชีวิต ความชอบของผู้คนในแต่ละช่วงเวลา และมันยังแสดงให้เห็นว่าอาหารบ้านๆธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันนี่แหละ ที่สามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของชาติได้ มันยังชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับแนวคิดเรื่องความดั้งเดิม หรือความเป็นต้นตำรับของอาหารด้วย ว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ลื่นไหล เปลี่ยนแปลงแล้วก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลา ไม่ได้มีอะไรตายตัวขนาดนั้น
จริงมาก ๆ เลยค่ะ มันไม่มีสูตรไหนที่หยุดนิ่งอยู่กับที่จริง ๆ ด้วย และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายกันไว้นะคะ ในเมื่อผัดกะเพรามันมีวิวัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดจากอดีตที่เรียบง่าย มาถึงปัจจุบันที่หลากหลายมากๆ แล้วในอนาคตข้างหน้าล่ะคะ ผัดกะเพราจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนได้อีก จะมีวัตถุดิบใหม่ๆ การตีความใหม่ๆ หรือสไตล์การปรุงแบบไหนที่คนรุ่นต่อไปอาจจะมองเป็นเรื่องปกติของเมนูนี้ เหมือนกับที่วันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกับการใส่ถั่วฝักยาวหรือข้าวโพดอ่อนกันไปแล้ว ก็น่าติดตามนะคะว่าเรื่องราวของจานนี้จะเดินทางไปทางไหนต่อค่ะ